สวัสดีค่ะลุง
อ่ะสวัสดีครับ อ๋อผมจำคุณได้ วันนี้นัดบอสไปเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ่าถ้างั้นขออนุญาตแลกบัตรด้วยนะครับ
อ๋อได้ค่ะ นี่ค่ะ
เอาครับ โอเคครับขึ้นบัตรครับ
ค่ะ
อ่ารบกวนเซ็นตรงนี้ให้ด้วยนะครับ นี่คุณเล่นพระเครื่องเลยเหรอครับเนี่ย
อ๋อ ใช่ค่ะ เป็นของคุณพ่อบีมเองค่ะ ท่านให้ติดตัวเอาไว้ เวลาไปไหนมาไหนจะได้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ
เออ จะว่าอะไรไหมครับถ้าผมจะเออขอ
ขอส่องใช่ไหมคะลุง
ครับครับ
ตามสบายเลยค่ะ นี่ค่ะ
โอ้ เนื้อดีมากเลยครับ ของเก่าเก็บจริงๆเลยเนี่ย
เออลุงคะ
ครับ
วันก่อนหนูเห็นลุงห้อยพระเครื่องเต็มคอเลย หนูขอศึกษาบ้างสิคะ
อ๋อได้เลยครับ คอเดียวกันแบ่งปันกันชมครับ นี่ครับ
อืม
อ้าวไม่ใช้แว่นส่องเหรอครับ
เอ่อใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ้าวนี่ครับ
ขอบคุณค่ะ โอ้โห
ไม่ต้องกลัว เหมือนมดกัดนั่นแหละ
บอส บอส บอสครับบอสครับบอส บอสเป็นอะไรหรือเปล่าครับเมื่อสักครู่ผมได้ยินเสียงบอสกรี๊ดลั่นเลยครับ
ไม่เป็นไร
ออกไป ออกไปยาล่างของบอสฉันเดี๋ยวนี้ออกไปซะดีๆถ้าไม่อยากเจ็บตัว
ไม่ออก
ไม่ออกใช่ไหม ได้ นะโมจิตตังเสสังอุลุทัง นะโมยาจามิอภุคโตสิจิตตังโมนะโมเสเสนะโมเสเส นะโมเสเส ออกไป
ไม่ออก
ไม่ออกใช่ไหม นะโมจิตตัง เสสังอุลุทังนะโมยาจามิอภุคโตสิจิตังโม
สิจิตังโม นะโมเสเส
นะโมเสเส
นะโมเสเส นะโมเสเส บทสวดพื้นๆแบบนี้ข้าท่องมาตั้งแต่ป สี่ แล้ว
เป็นไง เจ้านายคนใหม่ของฉัน จัดการมันเลยลูกเพ่ เอ๊ะ ทำไมอยู่ดีๆก็ขนลุก ฮะ หรือว่า
จะสร้างกรรมต่อกันไปทำไม จุดกำเนิดของความชั่วทั้งปวงก็มาจากกิเลส รัก โลภ โกรธ หลง หากละได้ ชีวิตก็จะไม่เป็นกรรมเป็นเวรต่อกัน
เจ้านายหนีก่อนแล้วลุงเสริฐก็อุตส่าห์ให้โอกาสแล้วนะ
ไม่ ให้โอกาสข้าล้างแค้นสิ วันนี้ข้าจะล้างแค้นให้กับเมียของข้า
ตามใจนะ งั้นจุ่มไปก่อนล่ะ สวัสดีค่ะ
บอส บอสครับ บอส บอส บอสครับ บอสครับ บอส บอสครับ บอส ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับบอส
ช่วยข้าด้วย
ไม่ต้องห่วงหรอกนะ จำได้ไหม ที่ฉันเคยบอกว่า จะทำแทนแฟนนายทุกอย่าง รวมถึงเรื่องนี้ด้วย ฉันขอแล้วกันนะ
แล้วเจอกัน
อย่าได้มีที่ยืนขอให้คืนกลับไปคำสาปแช่งร้ายร้ายขอให้คืนสู่เธอให้ชีวิตต่ำต้มให้บาปถมตัวกายที่เธอหวังจงพังทลาย